สวัสดีครับ ช่างรวง' เกษตรแทรกเตอร์ เบอร์โทรติดต่อ 082 874 7250 เช่นเดิมครับ เที่ยว 2 มาแล้วครับผม ของวันนี้เด้อครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูครับผม เป็นไง สัมภาษณ์ก่อน เป้ารถชุดเนี้ย
ดีครับ
มือขวาครับ ดูจาก เดี๋ยวเอางี้ครับ เดี๋ยวให้เป้ามันยกแบตสตาร์ทไปพร้อมกันเลยตอนไปลงรถนี่แหละ ว่าของเรามาจากญี่ปุ่น มันดีไม่ดีเป็นยังไง เอาไหมเป้า ดูเลยใช่ไหม ดูเลยใช่ไหม นิ่มเจี๊ยบ นู่น มาแล้วครับ เที่ยว 2 มาถึงนั่งใจเย็นตุ๊บเลยนู่น ฮะ มือซ้ายมือขวาอยู่ครบครับ ดูสีน้ำ สีน้ำครับผม YM1610 นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ 3 สูบ ฮะ
600 ชั่วโมง
รถ 600 ชั่วโมงนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ มีเกจความร้อน มีเกจน้ำมันให้ดูพร้อม เอางับดูฝากระโปรงดู นี่ตอนยัดตู้มาเนี่ยเลยนะครับ 88,000 บาทนะครับ สวยๆ นี่เงาๆ เลยครับ มีโรตารี่ด้วยครับ เอา 80,000 เฮ้ย บอกไปเท่าไหร่ 89,000 บาทครับ
เมื่อกี้นี้บอก 88,000
89,000 นี่มีแขนลากเรียบร้อยครับ โรตารี่ก็สวยนะครับ เอา <laughs> ไอ้ดึงวาล์ว ดึงวาล์ว ดึงวาล์ว ตัวนี้ก็จะเป็น B6000 นะครับ มีหลังบุบนิดหน่อย แต่สีสวยเลยครับนี่ แถด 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 <laughs> ก็ B6000 นะครับคันนี้ ตัวนี้ก็ราคา 69,000 บาทนะครับผม สวยๆ ยางหลังสวยนะครับ ยางหน้าก็เช่นเดิม มีแตกลายงา เอา สวัสดีครับ โอเคนะครับผม ข้างในพี่ <laughs> ครับผม ก็นี้นะครับ มาใหม่อีก รถเข้าเดือนนี้ก็แปดคันนะครับ ครับผม เอาเป็นไง เดี๋ยวเราลองไปพร้อมๆ กันเลยครับ
พยายามเอาไปลองก่อน
เอาลองคันนั้นเป็นไรล่ะ
เอาแบตออกดิ แบตมันใช้ไม่ได้นะ
แบตใช้ไม่ได้ เอาคันนั้นก็ต้องเอาออก โอเคครับ เดี๋ยวเราทำคลิปให้ดูเป็นคันแล้วกันนะครับผม
โอ้ เนี่ย